สาวขับรถดั่มครับ ใช่ไหม
เนี่ยคนขับไม่โคร
ไหน อ๋อ
ตัวแค่ครับ
คนนั้นใช่ไหม ชื่ออะไรนะ
เต้ย
อ๋อ เข้าไปไมโครเนี่ยมันเห็นคานะ ใกล้ขับกัน <laughs> ไอ้ช่วงบนไม่เห็นนะ <laughs> มาไฟก็จะควันควันนิดหนึ่ง
ขับโคตรเร็วเลยอ่ะ
แต่ขับเร็วเนาะ
<laughs> จัดเลย
ถ้าเก๋สบายแล้วนอนอยู่บ้านก็ได้ ต้องมาแล้วไปเอาแต่น้ำมันให้เขาก็จบแล้ว เนาะ
เอาเคลียร์งาน เราไปเที่ยวกลางคืน
เนี่ยเขาเอากี่เมตรตกลงเนี่ย สองเมตร ทำไมมันลึกแท้ ไม่เหมือนลึกดิ
โอ้ลึกเลย ไม่ไม่ใช่เรื่อยๆแล้ว
นี่เหรอ เอาตามนู้นใช่ไหม
อันนู้นลงอย่างลึกอ่ะ ลงไปข้างล่าง
ก็เนี่ยขุดแค่เนี่ยเกือบห้าสิบเซนแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่เสร็จแล้ว
โอ้รถดั่มวิ่งไม่ทันเลยเนาะ เมื่อกี้ไปอยู่นั่นนะรถดั่มกว่าจะมาทีหนึ่งโอ้แต่คุยจำเหรอไม่ได้หรอกมานี่ดีกว่า
มันไปไปพร้อมกันไง
ไหน
เวลาไปอ่ะ
นั่นแหละไปพร้อมกันดูเวลามาพี่อุตส่าห์ไปยืนรอเหรอตรงนั้น ไม่ไม่เห็นไปแล้วที ปะเอวโตพ่อแม่แม่วิ่ง ก็เดินนิ่มแล้วฮะ โซ่ใหม่โซ่ใหม่ แต่ควันนิดหน่อยเนาะควันนี้
นิดหน่อยมันค้างตัวหนึ่ง
อืม
มันไม่ควัน อุ้ยฝนลงเม็ดแล้ว
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้